La porta a compimento
โอกาสฉลองวันอาทิตย์พระวาจาของพระเจ้าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิ
e indica il modo di ricevere la parola di Dio,
สทรงกระตุ้นคริสต ชนให้วางพระวรสารไว้ใกล้ๆ
oggi,
มือและให้อ่าน
non come una storia antica, no, oggi.
พระวรสารทุกวัน เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม หลังมิสซาฉลองวันอาทิตย์พระวาจาของพระเจ้าเมื่อตอนเช้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงทักทายสัตบุรุษและผู้จาริกที่มาร่วมสวดในลาน โดยทรงกระตุ้นพวกเขาให้อ่านพระวรสารทุกวัน เพื่อรับแรงบันดาลใจและได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยความแปลกใหม่และความชื่นชมยินดีของพระเจ้า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำสัตบุรุษพิจารณาพระวรสารประจำวันของนักบุญลูกาบท
Nel Vangelo della liturgia odierna vediamo Gesù che inaugura la sua predicazione,
ที่ 4 ข้อ 14 ถึง 21 ซึ่งเป็นเรื่องราวตอนที่พระเยซู
la prima predica di Gesù.
เจ้าทรงเริ่มเทศสอนที่ศาลธรรม ในเมืองนาซาเรต
Si reca a Nazareth,
ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงเจริญ
dove è cresciuto, e partecipa alla preghiera nella sinagoga.
วัย ทรงอ่านข้อความในหนังสือประกาศกอิสยาห์เรื่องการปลอบ
Si alza a leggere e nel rotolo del profeta Isaia
โยนและการปลดปล่อย ผู้ยากไร้และผู้ถูกกดขี่ให้เป็นอิสระ
trova il passo riguardante il Messia,
และตรัสว่า วันนี้ข้อความในพระคัมภีร์ก็เป็นจริงแล้ว
che proclama un messaggio di consolazione e liberazione per i poveri
ซึ่งพระ สันตะปาปาตรัสอธิบาย ว่า
e gli oppressi.
วันนี้ที่พระเยซูเจ้า ตรัสนั้นมันดำเนินไปทุก
Finita la lettura,
ยุคสมัยและยังคงใช้ได้เสมอ
gli occhi di tutti erano fissi su di lui. E Gesù esordisce dicendo: oggi si è compiuta questa scrittura.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มให้
Soffermiamoci
ข้อคิดโดยตรัสอธิบายว่า
su questo oggi. È la prima parola della predicazione di Gesù riportata nel Vangelo di Luca.
ผู้คนรู้สึกประทับใจในพระวาจาของพระ เยซูเจ้าและเข้าใจว่าพระองค์คงจะต้องมีอะไรดีมากไปกว่านี้
Pronunciata dal Signore indica un oggi che attraversa ogni epoca
อีกหากแต่พวกเขา ถูกความคิดและอคติของตนมาบดบัง
e rimane sempre valido.
สิ่งที่พวกเขารู้เห็นก็คือการเจิมของพระจิตที่ทำให้พระเยซูเจ้าเปี่ยมไปด้วย
La parola di Dio sempre è oggi. Incomincia un oggi.
ความหมาย
Quando tu leggi la parola di Dio,
โดยพระอานุภาพของพระจิต
nella tua anima incomincia un oggi, se tu attendi bene.
เราเองก็ เช่นกันเมื่อคำสั่งสอนของเรายังคงเป็นเรื่องทั่วๆไป
Oggi. La profezia di Isaia risaliva secoli prima,
หรือเป็นนามธรรม
ma Gesù con la potenza dello Spirito
แม้จะมีการเตรียมสคริปต์มาเป็นอย่างดี และถ่ายทอดออกมาอย่างดีแล้วก็ตาม
la rende attuale e soprattutto la porta a compimento
แต่มันก็มักจะไม่โดนใจหรือสัมผัสกับจิตวิญญาณและกับชีวิตของผู้คน
e indica il modo di ricevere la parola di Dio.
เพราะมัน จำเป็นจะต้องได้รับการเจิมจากพระ
Oggi,
จิตเจ้าเสียก่อน
non come una storia antica, no, oggi.
ซึ่งหากปราศจากสิ่งนี้การสั่งสอนของเราก็เสี่ยงที่จะทำให้พระวาจา
Oggi parla al tuo cuore. I paesani di Gesù sono colpiti dalla sua parola,
ของพระเจ้า เสื่อมลง ด้วยการนำเสนอพระวรสารเหมือนกับเป็นอะไรที่อยู่นอกเหนือกาลเวลา
anche se inebriati dai pregiudizi,
หรือแนวคิดที่เป็นนามธรรม
non gli
คำสั่งสอนของเรา
Si accorgono che il suo insegnamento è diverso da quello degli altri maestri.
จะต้องพรั่งพรูออกมาจาก การเจิมของพระจิตและจากการสัมผัสกับวันนี้ของพระเยซูเจ้าที่บอกเล่าไว้ในพระวรสาร
Intuiscono che Gesù c'è di più. Che cosa? C'è l'unzione dello Spirito Santo. Cari fratelli e sorelle,
จากนั้นพระองค์ทรงแสดงความขอบคุณต่อทุกคนที่ประกาศพระวรสารและสอนคำสอน
questa domenica della Parola di Dio vorrei ringraziare i predicatori
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาทิตย์พระวาจาของพระเจ้านี้
gli annunciatori del Vangelo che rimangono fedeli
ทรง กระตุ้นทุกคนให้สวดภาวนาเพื่อผู้ที่ปฏิบัติภารกิจนี้ทุก
alla parola che scuote il cuore, che rimangono fedeli all'oggi.
คน เพื่อพวกเขาจะเปลี่ยนไปด้วยพระจิตที่จะ ทำให้พระคัมภีร์มีชีวิตชีวา
Preghiamo per loro, perché vivano l'oggi di Gesù,
พระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
la dolce forza del suo Spirito,
พระวาจา ของพระเจ้านั้นมีชีวิตชีวาและ
che rende la Scrittura viva.
บังเกิดผลเสมอ
La parola di Dio infatti è viva ed efficace,
มันจะช่วยปลอบโยนและเปลี่ยนแปลงเราในขณะที่
ci cambia,
จะนำทางให้กับชีวิตประจำวันของ
entra nelle nostre vicende,
เราด้วย
illumina il nostro quotidiano, consola e mette ordine. E leggerlo con calma.
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดยทรง เน้นย้ำว่า
Con il tempo scopriremo che quelle parole sono fatte apposta per noi
พระวาจาของ พระเจ้าจะเปลี่ยนวันธรรม ดาธรรมดา
e per la nostra vita.
ของเราให้เป็นวันนี้ที่พระเจ้าตรัส
Ci aiuteranno ad accogliere ogni giornata
กับเรา จึงขอทุกคนให้วางพระวรสารไว้ใกล้ๆมือ
con uno sguardo migliore, più sereno,
ให้อ่านอย่าง ใจเย็น
perché quando il Vangelo entra nell'oggi
และอ่านข้อความสั้นๆซ้ำทุกวัน
lo riempie di Dio.
และในเวลาต่อมาเราก็จะเห็น ได้ว่าพระวาจาเหล่านี้พูดกับเราโดยตรงและช่วยเราให้มีชีวิตที่ดีกว่าและมีความสุขมาก
Vorrei farvi una proposta. Nelle domeniche di quest'anno liturgico viene proclamato il Vangelo di Luca,
ขึ้น
il Vangelo della Misericordia.
เพราะเมื่อพระวรสารเข้ามาในโลกทุกวันนี้ มันก็ได้รับการเติมเต็มจากพระเจ้า
Perché non leggerlo anche personalmente tutto quanto, un piccolo passo ogni giorno?
และโดยการทำความคุ้นชินกับพระวรสารอย่างต่อ เนื่อง
Un piccolo passo.
มันก็จะนำความแปลกใหม่และความชื่นชมยินดีของพระเจ้ามาสู่เรา
Familiarizziamo col Vangelo, questo ci porterà la novità
นอกจาก นี้พระวาจาของพระเจ้ายังเป็นดวง
e la gioia di Dio.
ประทีปที่นำทางให้กับการก้าวเดินไปด้วย
La parola di Dio
กันที่ได้เริ่มขึ้นแล้วทั่วทั้งพระ
è anche il faro
ศาสนจักรด้วย
che guida il percorso sinodale
และในขณะที่เราพยายามรับฟังซึ่งกันและกันด้วย
avviato in tutta la Chiesa.
ความใส่ใจ
Mentre ci impegniamo ad ascoltarci a vicenda
และด้วยความเข้าใจ ก็อยากจะขอให้
con attenzione e discernimento,
เรารับฟังพระวาจาของพระเจ้าและ พระจิตไปด้วยกัน
perché non è fare una festa di opinioni, no,
และขอพระแม่โปรดประทานความแน่วแน่แก่เรา
discernere la parola di Dio.
ที่จะหล่อเลี้ยงตัวเราเองด้วย
Ascoltiamo insieme la parola di Dio
พระวรสารทุกวัน
e lo Spirito Santo. E la Madonna ci ottenga la costanza per nutrirci ogni giorno dal Vangelo.